ก็
แจบ้าน
จากที่เราซ่อมเสร็จนะครับ
ตอนแจ้บ้านแต่เดี๋ยวทางมันตะพื้นที่ไว้ให้
ก็เป็น ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนการ ลองนะครับ ว่าจุดที่มัน dead pixel มันจะเด้งขึ้นมาไหม คือถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยคือจอจะเป็นจุดสีขาวๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีจุดอยู่ แต่ผมทำการอบจอไว้ก่อน ก่อนที่จะเอาขึ้นมาใส่ครับผม เดี๋ยวลองดูก่อน ก็ ต้องใส่ให้ลูกค้าลองใส่ดู ลองขับดูสัก สองสามวันครับ เพราะว่าการ dead pixel เนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นมาเลย โอเคครับผม ส่วนตัวจอ front ก็ ซ่อมเสร็จแล้วเหมือนกัน ครับ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับงั้นเดี๋ยวจะทำการประกอบ ครับ